สวัสดีค่ะ อิงสะใภ้ฟุกุอิค่ะ วันนี้อิงจะพาทุกคนไปเที่ยวหน้าผาโทจิมโบ ที่เที่ยวที่ขึ้นชื่อมากๆแห่งหนึ่งในจังหวัดฟุกุอิกันค่ะ น้ำตรงนี้นะคะจะเป็นน้ำกร่อยเพราะว่าเป็นจุดเชื่อมระหว่างแม่น้ำกับน้ำทะเลค่ะ ถึงแล้วค่ะ เรื่องค่าจอดรถนะคะ ที่นี่จะเสียค่าจอดรถด้วย 500 เยน แต่ถ้าหากเราซื้อของในตึกนี้รวมๆกันแล้ว 2,000 ถึง 3,000 เยน ก็จะได้เงิน 500 เยนกลับคืนมาค่ะ พอหลุดออกจากตัวอาคารมานะคะ ก็จะเห็นเป็นทางเดินทอดยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็จะเห็นร้านค้าขายของฝากของกินต่างๆระหว่างทางเดินเลย แต่ด้วยสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ก็เลยทำให้มีบางร้านปิดตัวไปชั่วคราวค่ะ ร้านส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ จะขายของสดต่างๆ พวกหอยโฮตาเตะ ปลาหมึก ปลาแซลมอน มากุโร่ อูนิ มาหมดเลยค่ะ ความที่เรายังไม่ได้ทานข้าวเช้ากันทั้งคู่ ก็เลยขอแอบมาเติมพลังกันก่อนค่ะ ที่เลือกร้านนี้ก็เพราะว่าดูมีเมนูเยอะ แล้วก็มีแซลมอนด้วย ด้วยความที่อิงชอบปลาแซลมอนมาก บวกกับที่นี่มีที่นั่งจัดเป็นสัดเป็นส่วน ก็เลยตรงดิ่งเข้าร้านนี้มาแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ เป็นข้าวแซลมอนด้ง มีอิกุระกับอูนิมาด้วย ปลาหมึกย่าง โฮตาเตะย่างเกลือ แล้วก็ข้าวหน้าทะเลรวมค่ะ เรือที่เรานั่งวันนี้เป็นเรือติดแอร์ค่ะ ไม่ร้อนเลย นั่งชิลๆได้เลย ส่วนทะเลนะคะที่เรามองเห็นจากตรงนี้ก็คือน้ำใสมากๆ ด้วยความที่อิงเป็นคนพัทยาด้วยมั้งคะ ก็เลยอินกับความน้ำทะเลมากๆ พี่ไกด์นะคะก็จะพาเราล่องเรือชมวิวของเกาะโอชิมะ โดยให้ฝั่งขวาเรือชมก่อน แล้วก็ค่อยหันเรือกลับให้ฝั่งซ้ายชมความสวยงามของเกาะโอชิมะบ้างค่ะ ช่วงจังหวะกลับเรือเนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดขายสำคัญที่ทำให้ทุกคนตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกัน เอาจริงๆอิงนั่งเกร็งหนักมาก ในหัวนี่เพลงไททานิกลอยมาแล้วค่ะ ประภาคารที่เราเห็นชื่อว่าประภาคารโอชิมะ เริ่มใช้มาตั้งแต่ปี 1954 จนถึงตอนนี้ประภาคารก็มีอายุ 67 ปีแล้วค่ะ จากตรงนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามีเสาโทริอิตั้งอยู่2แห่งค่ะ เพื่อบอกว่าตรงนี้เป็นอาณาเขตของเทพเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ แล้วก็บนเกาะเองก็มีศาลเจ้าอยู่ด้วยค่ะ หน้าผาโทจิมโบนะคะ เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อประมาณ 13-14 ล้านปีก่อน หินที่นี่มีรูปร่างแปลกประหลาดแต่ก็สวยมากๆ มีความสูงประมาณ 30 เมตร ความยาวเป็นระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ความสวยงามทั้งหมดนี้นะคะ เกิดจากการกระทบของคลื่นแล้วก็ลมต่างๆค่ะ จริงๆ หน้าผาโทจิมโบเป็นที่รู้จักกันของคนญี่ปุ่นในชื่อหน้าผาแห่งการฆ่าตัวตายค่ะ ด้วยความที่เป็นหน้าผาสูงเกือบ 30 เมตร หินมีความแหลมคม คนที่ตกลงไปก็ยากที่จะรอด แต่หลังจากที่มีการให้อาสาสมัครคอยตรวจตราอยู่เรื่อยๆ อัตราการฆ่าตัวตายที่นี่ก็ลดลงไปด้วยค่ะ ส่วนสาเหตุที่ชื่อว่าโทจิมโบนะคะ มีที่มาจากชื่อพระรูปหนึ่งของวัดเอเฮจิ ชื่อว่าโทจิมโบ ท่านเป็นพระที่นิสัยก้าวร้าว มีความแข็งแรงกำยำ เวลาท่านอาละวาดจะไม่มีใครหยุดท่านได้เลย ก็เลยเป็นที่เกลียดชังของคนในหมู่บ้านค่ะ จนวันหนึ่งพระโทจิมโบดันไปตกหลุมรักสาวงามคนหนึ่ง แต่ดันมีพระอีกรูปหนึ่งที่ตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้เหมือนกันก็คือ พระมิงารากะคุเนนค่ะ จนอยู่มาวันหนึ่งนะคะ พระของวัดเอเฮจิได้ชวนกันไปที่หน้าผาแห่งนี้เพื่อมาดื่มด่ำสุรากัน และพระมิงารากะคุเนนเนี่ยนะคะ ใช้จังหวะที่พระโทจิมโบกำลังจะเคลิบเคลิ้มผลักพระโทจิมโบตกลงไปที่หน้าผา กว่าพระโทจิมโบจะรู้สึกตัวก็สายไปแล้วค่ะ หลังจากที่พระโทจิมโบตกลงไปท้องทะเลที่เงียบสงบก็เปลี่ยนมาเป็นเกรี้ยวกราด ฝนตกหนักแบบไม่ลืมหูลืมตา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ ทุกๆวันที่ 5 เมษายน ซึ่งเป็นวันที่พระโทจิมโบถูกผลักตกลงไปในท้องทะเล ท้องทะเลก็จะปั่นป่วน เมฆฝนตั้งเค้าอยู่ตลอดเวลา ที่นี่ก็เลยถูกตั้งชื่อว่าโทจิมโบ มาจากชื่อของพระโทจิมโบค่ะ ตำนานของหน้าผาแห่งนี้มีเรื่องเล่ามาหลากหลายรูปแบบมากๆ แต่ส่วนใหญ่ตำนานที่เล่ามาแล้วก็ตรงกันก็คือเรื่องของพระโทจิมโบเนี่ยแหละค่ะ นอกเหนือจากตำนานอันน่ากลัวแล้วนะคะ ก็เป็นความสวยงามของรูปร่างของหินที่นี่เนี่ยแหละค่ะ ที่ดึงดูดให้ผู้คนจากหลายๆที่มารับชมความสวยงามของหน้าผาโทจิมโบ เรายังสามารถมองเห็นหินเป็นรูปต่างๆได้อีกนะคะ อย่างคนที่นี่จะมองเป็นรูปสิงโตยื่นหน้าออกไปทางทะเลก็มี ยังไงถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวฟุกุอิอย่าลืมเลือกให้โทจิมโบเป็นหนึ่งใน plan ท่องเที่ยวด้วยนะคะ จริงๆเหตุผลที่อยากทำไข่นกกระทานอกจากความอยากกินแล้วนะคะ อิงว่าตอนช่วงปั้นเนี่ยแหละค่ะ เป็นช่วงที่อิงจะได้ใช้เวลาหากิจกรรมทำร่วมกับชีได้พูดคุยได้หาอะไรเล่นสนุกทำด้วยกันค่ะ ทอดครั้งแรกอิงใช้ไฟเบามาก แล้วก็คนบ่อยมาก จนเริ่มเอะใจว่าแบบ เอ๊ะ ไข่นกกระทาบ้านเราไม่ได้หน้าตาแบบนี้อ่ะ อิงเลยตัดสินใจทอดใหม่ เอาใหม่ เพิ่มไฟแรงให้ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ช่วงเอาลงไปแรกๆเนี่ย ไม่เน้นคนบ่อยค่ะ
はい。
はいはい、持って。
あ、いや、持って。はい。
<laughs>
はい。何をあげたのこれは。
はい。
何が
さつまいも。
はい、さつまいも。
あ、さつまいも。
はい。ビデオ撮ります。はい。
ビデオ。
はい。 <laughs> いいです、お母さん。はい。
あ、いい、ビデオ。はい。
はい。
はい、
と、はい。
あら。
いただきまーす。
はい。
熱っ。
熱いです。熱い。
うん、ほんと。
ちょっと、ちょっと辛い。
うん、甘い。
はい。
甘いね。
うん。
噛める？
え、まだかじられんな。熱い。
<laughs> 熱いですね。
猫舌やの。
はい。
うん。
ど
もちもち。
うもちもちです、お母さん。はい。
おいしい。
うん。
これはタイのお菓子、お名前はไข่นกกระทา
うん。
はい。
肩。
はい。ไข่นกกระทาと、さつまいもからと砂糖と
うん。
ココナッツミルク。はい。
優しい甘さ。
はい。
手で手。ささ。
<laughs> 熱いです。
うん。美味しいね。ココナッツミルクの香りが。
はい。
うん。
グッ。
はい。ありがとうございます。
で、おばあちゃん。
美味しい？
ええ、美味しい。
うん。
うん。
はい。ありがとう。
甘いで。
はい。
甘いよね。
甘いの。やっぱさつまいも。
で、
はい。
これ
こうやってちぎってた。
はい。
さつまいもだけの
さつまい、砂糖も、
味なの。
砂糖もいっぱい入ってますよ。
砂糖も。
そうでしょ。
<laughs>
うん、ちょっとこれ甘い。
はい。
甘いよね。
甘すぎる。
ええの、さつまいもだけなら。
はい。
ちょっと甘いよ。
<laughs>
うん、美味しい。うん、こういうお菓子があるんや。
はい。
タイでは。
はい。おかしいです。
うん、なんとも言えん。
やっと綺麗に上がったよね、これ。
うん。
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 さっきは。
1回目なんか変な天ぷらの衣つけたみたいになって。
あ、ほんと。あ、もう。
なんか2回目綺麗にドーナツみたいな。
はい。
綺麗やよ。まん丸。うん。美味しいよね。
はい。ありがとうございます。
でもさつまいもこんなになるんやね。
かわいい。これなんだ、これ、ここ、あ、ここ。
<laughs>
遊んだら。
はい。
すいません。
本当に甘
จบไปแล้วกับ1วันของอิง หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ